Yakyaika T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายบ่ายนิดๆอ่าเจ้ายักษ์กลับบ้านก่อนหม้อน้ำรั่วนิดหน่อย เอาไปทำมา คือมันพอมันร้อนมันดัน มันก็หยดน้ำหยดอะไรเงี้ย อ่านักคนขับแก กลัวว่ามันจะเป็นเยอะ รีบถอดแล้วไปเชื่อม ร้านเชื่อมก็น่ารักมาก เขาแปะเหมือนพลาสเตอร์นะ เขาไป <laughs> ทำน่ารัก ทำดี สองรูมันนิดนึง มันนิดนึงเอง แต่ว่านั่นแหละ รีบๆทำซะก่อนที่มันจะเป็นใหญ่โต อันนี้ คนขับบอก ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่มันจะแบบเหนื่อยนิดนึงตอนต้องใส่ ใส่น็อตใส่อะไรหลายเรื่องอยู่ ต้องใช้เวลาหน่อย เขาแต้มมาให้เรารู้ตรงนี้ ไหนเห็นดูนะคะ เห็นไหม นี่ขาวๆนี่ ดูตรงนั้นแหละ มันพูดถึงว่าใหญ่ไหมไม่นะวันก่อนเป็นตามดตีดหนึ่ง รั่วมาร้อน คือมันเป็นรูที่มองไม่เห็นเลยค่ะ แต่นี่คือพอพอเครื่องร้อนรถมันไอ้นี่ไปมันก็แบบเออซึมซึมมา คนขับเขาสังเกตเห็น ก็เลยจัดการซะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวช่วงเนี้ยคือจะใส่น็อตใส่อะไรเดี๋ยวก็ประกบประกอบ ตอนเช้าออกงานเหมือนเดิมเจ้ายักษ์ก็ตะกงตะแกรงไปหมดละ แดดดีมากๆค่ะวันนี้อ่ะตอนนี้เราให้คนขับจัดการใส่อะไรสักก่อน คนขับมองหน้าเหรอ มีอะไรจะพูด หรือไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้า ไม่ทันรอบแล้ว จบคลิปแล้ว หลายเรื่องอยู่นะ การการถอดเอาหม้อน้ำไปทำเนี่ย น็อตเนิร์ดเมื่อกี้น้ำมันเครื่องหยดลงมาตรงนี้ เอ้ย อย่าให้เห็นล้อเลย ล้อเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ออกงานได้ปกติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรรีบๆจัดการแก้ไขซะ เพราะเดี๋ยว ถ้าเกิดมันเป็นเยอะกว่านี้มันก็จะยุ่ง
เมียคนขับไปไหนอะถามดู มันมาช่วยเลยเมียคนขับกูเนี่ย
จะ <laughs> ถามเองตอบเองจะรู้ไหมล่ะ
ไอ้เรื่องเมียคนขับ
<laughs> เมียเจ้าของมาถามเพื่อนเนาะ
ถามดูว่าเห็นไหม เห็นเมียคนขับไหมมัน ไม่มาช่วยเลย
มันไม่ใช่หน้าที่ไง อันนี้เราจ้างคนขับมาขับรถ คนขับต้องดูแลรถ เมียคนขับเราไม่ได้จ้าง เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าถ้าจะให้มาช่วยคนขับต้องจ่ายตังค์เมียคนขับเอง ถึงมันต้องมาช่วยได้ เราเราไม่เกี่ยวไอ้อันนี้ เจ้าของรถไม่เกี่ยวไอ้คนขับ ปิดลมก่อนไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดปั๊มลมไว้เสียงนิดนึง เดี๋ยวไปเปิดปั๊มลมให้ไอ้นี่ก่อน เอาไว้รถ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าดีกว่านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ตอนนี้คือคนขับแกเป่า ลมใส่ หม้อน้ำ แล้วแกไปยืนเป่าตากแดดเนาะนะแกไม่กลัว แกไม่กลัวดำ แต่ตากล้องอะไม่ชอบความร้อน แล้วเราเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ คือตอนนี้เดี๋ยวให้นาเขาจัดการใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะพรุ่งนี้ก็ออกงานเหมือนเดิม